ในหลวงคะ หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
เจริญผลเจริญชนบ้านงดงาม ยึดมั่นตามพระราชดำริที่พอเพียง
บนข้างฝา
ปลูกข้าวหอมปลอดสารพิษมีชื่อเสียง อยู่คู่เคียงเจ้าพ่อผลคนร่วมใจ
ที่แม่ขอบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน จากการสอบถามผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน
บ้านเจริญผล เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ.
ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ
2498 สมัยนั้นตาผล ซึ่งมีอาชีพทำเรือและทำเสาบ้านขาย ได้เข้ามาอยู่เป็นคนแรก
ที่เรายังพอมีกิน
แล้วขุดบ่อน้ำไว้ใช้ปัจจุบันยังมีอยู่
ดังวัน
สมัยนั้นเรียกบ้านบ่อตาผล
ท่านดูแลคนไทย
ต่อมาได้มีชาวบ้านได้อพยพมาจากจังหวัดต่างๆ เข้ามาอยู่จำนวนมากขึ้น
ให้จำไว้
ก่อนนั้นหมู่บ้านยังเป็นสองหมู่ขึ้นกับตำบลท่าหมื่นราม มีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือ นายสงวนชอบคุณ และเปลี่ยนเป็นหมู่ 6 ตำบลท่าหมื่นราม ต่อมามีประชากรเพิ่มขึ้นจึงได้แยกเป็นหมู่ 4 ตำบลหนองพระ และนายอุ่นคงเจริญได้ยกที่ดินให้สร้างโรงเรียน จึงได้เอาชื่อตาผลและนามสกุลนายอุ่นมารวมกัน แล้วได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านบ่อตาผลมาเป็นบ้านเจริญผลในปัจจุบัน แต่เนื่องจากระยะแรกๆ ในหมู่บ้านมีต้นพลวงเป็นจำนวนมาก เมื่อมีคนมาเยี่ยมเยือนจึงมักเรียกติดปากกันว่า บ้านดงพลวง
เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน
มีพื้นที่ของหมู่บ้านทั้งหมด
ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน
5,129 ไร่ แยกเป็น พื้นที่ทำการเกษตร 4,565 ไร่
เมื่อไรเราทำอะไร
พื้นที่อยู่อาศัย 500 ไร่
ที่เกิดท้อ
พื้นที่สาธารณะ 4 ไร่
แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได
เอกสารสิทธิที่ดินส่วนใหญ่เป็นประเภทโฉนดที่ดิน
้
ระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอวังทอง
กำลังใจ
19 กิโลเมตร มีครัวเรือนตามข้อมูลจปฐ.ปี 2556 จำนวน 126 ครัวเรือน ประชากรรวม 458 คน แยกเป็นชาย 210 คน และหญิง 248 คน ด้านการปกครอง แบ่งการปกครองออกเป็นคุ้ม รวม 6 คุ้ม มีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้นำในแต่ละคุ้ม ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันชื่อ นายเล็กนกสันเทีย สภาพทางเศรษฐกิจและรายได้ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลัก คือ ทำนา จำนวน 78 ครัวเรือน อัตราการจ้างแรงงานในหมู่บ้าน 227 บาทต่อวัน ประชากรมีรายได้เฉลี่ย 121,765 บาทต่อคนต่อปี ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่สำคัญ ชาวบ้านหมู่ 4 บ้านเจริญผล มีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญคือ ขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี จะมีประเพณีเซ่นไหว้เจ้าพ่อตาผล ที่ชาวบ้านนับถือ ณ บริเวณด้านหลังวัดเจริญผล ที่ตาผลได้ขุดไว้ในอดีต โดยได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยเหตุผลและแรงบันดาลใจ 3 ประการที่ข้าพเจ้า นายเล็กนกสันเทียะ ผู้ใหญ่บ้านดงพลวงหมู่ที่ 4 ตำบลหนองพระ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พร้อมกับชาวบ้านทุกหลังคาเรือน มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองตามวิถีชีวิตแบบพอเพียง
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
และมีความเชื่อมั่นที่จะพัฒนาหมู่บ้านสู่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่งมีศรีสุขคือ
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา
1. จากเวทีประชาคมในการทบทวนแผนชุมชนเพื่อค้นหาปัญหาของหมู่บ้าน
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกคน
และหาแนวทางแก้ไขปัญหาของตนเองครัวเรือนหมู่บ้าน
พ่อใช้มือแทน้ำรดลงไป
ด้วยกลไกการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านจากเวทีประชาคมเกิดเป็นแผนชุมชน
เพื่อให้ผลิ ดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
2. จากผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดงพลวงหมู่ที่
ผ่านมาแล้ว
4 ตำบลหนองพระ
50 ปี
โดยคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบลพบว่า
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร ก็บรรเทา
บ้านดงพลวงหมู่ที่ 4 ตำบลหนองพระ
ออกผลให้เก็บกิน
ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดจำนวน 23 ข้อ
แตกใบเพื่อให้ร่ม
ทำให้หมู่บ้านดงพลวงมีผลการประเมินเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจระดับมั่งมีศรีสุข
เงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
3. จากการที่แกนนำหมู่บ้านดงพลวง ได้ดำเนินการโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริตั้งแต่ปีพ.ศ.
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
2554 มาอย่างต่อเนื่อง และจะขับเคลื่อนต่อไป
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
แกนนำหมู่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้านทุกหลังคาเรือน คนบ้านดงพลวงจึงกำหนดแนวทางในการเดินไปถึงฝัน
แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ
เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งตามที่วางไว้
พ่อกว้างกว่า
ด้วยวิธีการ 4 ลักษณะ คือ
ลูกที่เกิดตรง
1. คนในหมู่บ้านต้องมีวิถีชีวิตแบบพอเพียง พึ่งตนเองได้
เพื่อคอยรักษา
2. คนในหมู่บ้านต้องรู้รักสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน
เพียงสัญญาในหัวใจ
3. ต้องเป็นหมู่บ้านที่พึ่งตนเองได้ ด้วยวิธีการบริหารจัดการชุมชนโดยคนในหมู่บ้านเอง
ต้นไม้ที่
4. คนในหมู่บ้านต้องสามไม่
สวยต้อง
คือ
งดงามและยิ่งใหญ่
ไม่มีหนี้นอกระบบ ไม่มียาเสพติด
และติดตาม
ไม่มีอบายมุข
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ
กิจกรรมการพัฒนาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ด้านการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง 1. ส่งเสริมครัวเรือนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกครัวเรือน โดยได้รับคำแนะนำจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก มาให้ความรู้การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้การรับจ่ายเงินของตนเอง โดยมีอาสาสมัครปิดทองหลังพระเป็นผู้ให้คำแนะนำติดตามสนับสนุน นอกจากนี้ หมู่ที่ 4 ยังเป็นพื้นที่ตามโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข มีครัวเรือนจัดทำบัญชีอย่างสม่ำเสมอ จำนวน 67 ครัวเรือน 2. ครัวเรือนดำเนินกิจกรรมลดรายจ่ายของครัวเรือน เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ จากผักผลไม้ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างห้องน้ำ ครีมอาบน้ำ สบู่ วุ้น และน้ำสกัดจากมะเฟืองเพื่อดูแลผิวหน้า 3. เรียนรู้วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของทุกคนในครัวเรือน มีกิจกรรมที่เป็นต้นแบบการเรียนรู้หลายอย่าง เช่น การปลูกผักประหยัดน้ำ และการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อสร้างรายได้ประจำให้กับครัวเรือน ส่งผลให้คนในครอบครัวมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 4. เรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของโรงสีชุมชนที่ให้บริการฟรี ผลประโยชน์ที่โรงสีได้รับ คือ รำ ข้าวปลาย และแกลบ สำหรับนำไปจำหน่ายให้คนในชุมชนเพื่อใช้ในการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งนับเป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงอีกทางหนึ่ง และนำรายได้ไปบำรุงรักษาเครื่องจักรของโรงสีชุมชน นอกจากกิจกรรมของโรงสีชุมชน 5. มีกิจกรรมส่งเสริมการประหยัดพลังงานเป็นรูปธรรมชัดเจน เรียนรู้ประโยชน์ของการประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานทดแทน โดยหน่วยงานพลังงานจังหวัดพิษณุโลก เข้ามาส่งเสริมและให้ความรู้ในเรื่องพลังงาน ประโยชน์ที่ได้รับ คือ ครัวเรือนประหยัดโดยหลายทางดังนี้ ทุกหลังคาเรือนใช้เตาถ่านแบบซุปเปอร์อั้งโล่ การเปลี่ยนหลอดไฟเพื่อการประหยัดพลังงาน โดยเปลี่ยนจากหลอดเก่าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์อิเล็กทรอนิกส์ แก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ เป็นต้น ด้านเศรษฐกิจชุมชน 1. คนในหมู่บ้านมีการค้าขายพืชผักสัตว์เลี้ยงที่เหลือจากการบริโภคเพื่อเพิ่มรายได้ บ้านดงพลวงส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนได้ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้ บริโภคเหลือนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เดิมราษฎรในหมู่บ้านส่วนใหญ่แหล่งอาหารทั้งพืชผักและเนื้อสัตว์จากรถเร่ รถพุ่มพวง แต่ปัจจุบันราษฎรบ้านดงพลวงไม่ต้องซื้อผักจากรถเร่ แต่มีพืชผักไปขายที่ตลาดนัดชุมชนทุกวันศุกร์ และแบ่งปันแลกเปลี่ยนให้เพื่อนบ้านในชุมชน 2. กลุ่มอาชีพที่มีในหมู่บ้านที่ยังมีการบริหารจัดการอยู่ และมีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนหรือโอท็อป กลุ่มโครงการปิดทองหลังพระ กลุ่มวิสาหกิจทำนา กลุ่มสหกรณ์ถาวร คนในครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านทุกครัวเรือน จากที่ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานราชการตามโครงการปิดทองหลังพระ และจากการศึกษาดูงานจากกลุ่มอาชีพและกลุ่มกองทุนหมู่บ้านอื่นๆ ชุมชนจึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มที่ชุมชนมีความสนใจดังนี้ กลุ่มโรงสีข้าวชุมชน กลุ่มผลิตภัณฑ์โครงการปิดทองหลังพระ กลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลก2 กลุ่มเลี้ยงสุกรพันธุ์เหมยซาน กลุ่มเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ กลุ่มกองทุนปุ๋ย กลุ่มการทำน้ำหมักชีวภาพ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มสหกรณ์ถาวรพัฒนาจำกัด กลุ่มผู้ผลิตข้าวหอมมะลิส่งสี ในรอบปีที่ผ่านมามีผู้ศึกษาดูงานจากภายนอกหมู่บ้าน เพื่อศึกษาดูงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและกิจกรรมต่างๆตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ด้านสุขภาพอนามัย มีศูนย์สาธารณสุขมูลฐานที่ให้บริการประชาชน และมีกิจกรรมที่ดำเนินการโดยคนในชุมชนสม่ำเสมอ มีกิจกรรมการให้บริการภายในศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน 1. กิจกรรมคัดกรองเบาหวาน 2. วัดความดันโลหิต 3. ชั่งน้ำหนักและหยอดวัคซีนเด็ก 4. จัดทำสื่อความรู้และการป้องกันโรคต่างๆ 5. ยาสามัญประจำบ้าน หมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี นอกเหนือจากวันสำคัญทางศาสนา บ้านดงพลวงเจริญผล จัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่นอกเหนือจากวันสำคัญทางศาสนาดังนี้ กิจกรรมวันกตัญญู รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อให้ลูกหลานกลับมาบ้าน และได้ขอพรจากผู้อาวุโสในวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นสิริมงคลกับชีวิต ซึ่งดำเนินการเป็นประจำทุกปี ประเพณีทำบุญกลางบ้านเป็นประจำทุกปี เดือน 6 ของทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำรงชีวิต ตามความเชื่อของหมู่บ้าน เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำมาหากิน สร้างความสามัคคีในหมู่บ้าน ประเพณีลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 เยาวชนและผู้ปกครอง ร่วมกันทำกระทงเพื่อจำหน่ายเพื่อหารายได้ถวายพระสงฆ์ และเป็นค่าใช้จ่ายในงานวัด และเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น จัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 5 ธันวาคม และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีวันที่ 12 สิงหาคม ด้วยการทำบุญตักบาตร ทำความสะอาดบริเวณถนนสาธารณะ คุ้มบ้านและศูนย์เรียนรู้ชุมชน ปลูกป่าชุมชน คนในหมู่บ้าน ชุมชน ที่มีสิทธิเลือกตั้ง และอาศัยอยู่จริง ไปใช้สิทธิเลือกตั้งครั้งหลังสุด 85% ด้านการพัฒนาคนในชุมชน มีคณะศึกษาดูงานจากทั้งภายในและนอกจังหวัด อาทิ ครอบครัวพัฒนาจากอำเภอเมืองพิจิตร และจากอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก หมู่บ้านมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาหลาย ๆ ด้าน เช่น การจักสานไม้ไผ่ การทำน้ำพริกแกงหลาย ๆ ชนิด การทอเสื่อ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ มีการศึกษาดูงาน ฝึกอบรม ทั้งภายในและนอกพื้นที่ ปีที่ผ่านมารวม 12 ครั้ง ทุกเดือนหมู่บ้านจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน อาทิ กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มทำดอกไม้จันทน์ กลุ่มทำน้ำพริก และกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านดงพลวงมีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลทุกด้านอย่างเป็นระบบ เป็นหมู่บ้านขยายผลปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ น้อมนำหลักการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของหมู่บ้าน โดยรวบรวมเป็นแผนพัฒนาหมู่บ้าน สื่อวิดีทัศน์ เสนอให้ราษฎรรับทราบเป็นประจำทุกวันที่ 8 ของเดือน บ้านดงพลวงเจริญผล ได้กำหนดกฎกติการะเบียบปฏิบัติของหมู่บ้านดังนี้ 1. ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน ประชุมราษฎร ทุกวันที่ 8 ของเดือน 2. ห้ามจำหน่ายสุราในวันสำคัญทางศาสนาเป็นประจำ 3. ครัวเรือนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกกลุ่มองค์กรทุกกลุ่มในหมู่บ้าน จัดเวรยามคอยสอดส่องดูแลเพื่อป้องกันยาเสพติด ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ส่งเสริมการเล่นกีฬาเพื่อให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แผนชุมชนมีกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เน้นกิจกรรมทำเอง บ้านดงพลวงจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชน และมีการปรับแผนเป็นประจำทุกปี มีแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชนเป็นรูปเล่ม และมีการนำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งในแผนพัฒนาหมู่บ้านได้กำหนดกิจกรรม โครงการที่ชุมชนดำเนินการเอง มีกลุ่มกองทุนการเงินในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านเป็นสมาชิกกองทุนชุมชนอย่างใดอย่างหนึ่ง และกองทุนชุมชน มีการจัดสวัสดิการแก่คนในหมู่บ้านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง บ้านดงพลวงเจริญผล มีกองทุนเพื่อสวัสดิการของชุมชนเพื่อให้บริการแก่สมาชิกดังนี้ กองทุนการเงินมีดังนี้ 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. กองทุนแม่ 4. กองทุนกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน 5. ฌาปนกิจหมู่บ้าน 6. กองทุนสุขาภิบาล กิจกรรมที่ให้บริการแก่สมาชิก ดังนี้ 1. สมาชิกกู้ยืมไปประกอบอาชีพ 3. รับเงินสัจจะสะสมของสมาชิก 4. จัดสวัสดิการผ้าขนหนู ยาสามัญประจำบ้านให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และเงินคนละ 100 บาทต่อปี รวม 100 คน 4. มอบทุนเด็กนักเรียนทุนละ 500 บาททุกปีจำนวน 14 ทุน 5. ช่วยเหลือค่าทำศพสมาชิกครัวเรือนละ 100 บาท เป็นเงิน 11,500 ต่อศพ กิจกรรมเทิดทูน ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติที่เป็นรูปธรรมชัดเจน 1. กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี 2. กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี 3. จัดตั้งกองทุนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รองรับกองทุนแม่ของแผ่นดิน 4. ส่งเสริมครัวเรือนดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนเข้าวัด ทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญทางศาสนา 6. อุปสมบทนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติ ด้านความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หมู่บ้านมีกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน โดยมีชมรมคนรักในหลวงบ้านดงพลวง หมู่บ้านมีกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมกันปลูกป่าชุมชน หมู่บ้านมีการคัดแยกขยะ เพื่อเตรียมจัดตั้งธนาคารขยะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน คนบ้านดงพลวง หรือบ้านเจริญผล ได้ร่วมกันสร้างชุมชน ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อสนองต่อแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้บ้านดงพลวง มีความเข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข มีความรัก ความสามัคคี มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น สู่เป้าหมายแห่งความอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร